เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons Td ภาค หก นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ เปิดกล่องแล้วก็ดู ชื่อด่าน Daily Challenge ว่า Hi <laughs> อ่ะดูหน่อย โอ้โห Hi จริงๆ ให้เล่นจำนวนที่จำกัด อืมหืม Hi อย่างนั้นนะ อืมอืมอืม กำลังกำลังคำนวณอยู่ครับว่าเราควรจะเล่นตัวไหนอะไรยังไงดี ด่านนี้มีความน่ารักอยู่ตรงที่ว่าเราสามารถใช้เรือดำน้ำได้อย่างเต็มที่ประมาณหนึ่ง ป่ะลุยกันเถอะ ด่านนี้มีการเงินอยู่นะ มีมาจาก Buccaneer ก็ได้ มาจาก Sniper ก็ได้ แล้วก็มาจาก Alchemist ก็ได้เช่นกัน แต่ผมรู้สึกว่า Alchemist เนี่ย ผมจะเล่นให้มันเป็นสาย buff อ่าถ้ามันเป็นสาย buff เนี่ย เรายังมีพลังในการแบบ ทำให้ทุกตัวแข็งแกร่งขึ้นได้ งั้นเริ่มที่ Buccaneer ก่อนเลย ผมวาง Buccaneer ไว้ประมาณตรงนี้ครับ เพื่อให้มันช่วยต่อสู้ได้ทั้งสองทาง ที่เล่น Buccaneer เนี่ยก็ดีเลยอะ่ะ เพราะว่าด่านนี้นี่ military ตัวแรกของผมอาจจะราคาถูกลงนิดนึง เร่งมา ผมว่าเราควรที่จะอัพ Grapeshot ก่อน เราจะได้ป้องกันยาวๆไปครับ เพราะว่าการป้องกันแค่นี้เนี่ยมันไม่น่าจะเพียงพอ แต่ถ้ามี Grapeshot ผมว่ามันน่าจะช่วยต่อสู้ได้ดียิ่งขึ้นเยอะเลย แต่นี้ตามปกติให้เล่นถึง สี่สิบ แต่ผมพยายามนะที่จะใช้เจ้า หก ตัวเนี้ย แล้วไปให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อย จะดูว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่า กระตุกกระตุกกระตุก ไม่เอาสิ อือฮึ เรามี Grapeshot แล้ว ผมว่าจะพยายาม ดันให้ไปแบบว่าใส่เงินให้ได้นะ ค่อนข้างแพงเนี่ย พอเจอด่านแบบนี้จะเริ่มลำบาก ผมไม่รู้ว่า Buccaneer ไหวไหม แต่เท่าที่ดูจากทรงยังไหวอยู่ โอเคครับ อ่า ทีนี้ก็ป้องกันมองเห็นพรางตัว และเปิดเส้นทางไปต่อเพื่อที่จะเป็นสาย เขาเรียกว่าอะไรอะสาย ให้เงินได้ ด่านนี้จริงๆอ่ะเราก็ไม่ต้องการเงินมากสักขนาดนั้นหรอกนะ แต่ที่ผมต้องการเงินเอาไว้ เพราะ ผมกะจะเล่นทุกตัวที่เหลือให้เป็น tier ที่สูง tier ห้าเราก็ต้องมีเงิน เพราะถ้าเราไม่ได้เอาการเงินใดๆเลยอ่ะ เราจะสามารถสร้าง tier ห้าได้สักประมาณ สามตัว สี่ตัว แต่ถ้าเราเพิ่มไปอีกสักนิดนึงอ่ะ ห้าตัว หกตัว หรือว่าทุกตัวที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็ย่อมได้ครับ และตัวหลักของผมในด่านนี้ก็คือเจ้า Super Monkey ด้วยสิ มันจะต้องเจ๋งมากๆ ถ้ามันไม่เจ๋งมากๆ ยังไงผมก็อ้วกแตก ยิงมันยิงมันเร็ว ยังดีนะที่ Buccaneer ตำแหน่งตรงเนี้ยเวลามันยิงไปทางใดทางหนึ่งแล้วศัตรูมาข้างหลังเนี่ยมันสามารถยิงกระสุนไปสองทางได้ ยังยังพอมี สิ่งช่วยเหลือได้บ้าง สองพันสาม อย่างนั้นเหรอ เก็บเงินไปอ่ะกัดฟันกัดฟันแล้วเก็บเงินไปรักษาหนามข้างหลังอันนี้ให้ดีครับมันจะเป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้พลังชีวิตเราแบบลดได้เวลามันจะหลุดเล็กๆน้อยๆอะนะ ทีมเราตอนนี้ไอ้เจ้า Buccaneer มันยังตีเหล็กไม่เป็นก็จริงแต่ว่าตัวเหล็กกว่าจะมานั้นก็ต้องยี่สิบแปดด่าน มันจะมีเวลาเหลือเหลือเฟือเลยที่เราจะ ค่อยๆเอาการป้องกันโดยที่ไม่ต้องเน้นเหล็กก่อนก็ได้แล้วตัวถ้าสมมติผมได้เจ้าเนี่ยเป็น Buccaneer Merchantman แล้วใช่ไหม ผมว่าผมจะเริ่มสร้าง sniper เลยผมจะเอา sniper นี่แหละเป็นตัวยิงเหล็กครับ พอเราได้ sniper ยิงเหล็กปุ๊บเราก็จะสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอาทุกอย่างอะแบบตัวตีเหล็กมาไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยโหกว่าตัวเหล็กจะมาถึงแล้วมันมาแตกตรงนี้นะผมว่าลำบากแน่ ใกล้ได้แล้วครับ สองพันสามร้อย ตำแหน่งนี้ดีจริงๆเลยนะเนาะเพราะว่ามันโจมตีได้ทั้งแบบบนกับล่างด่านนี้อาจจะหลุดได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณ Buccaneer เราเนี่ยแหละ โอ้ยเกือบหลุดแต่ไม่หลุดแรมโอ้เงินเสียดายจังอีกนิดเดียวเอง ได้ละเดี๋ยวเราสร้าง sniper ต่อเขาจะได้เป็นตัวช่วยต่อสู้แบบโดยรวมให้ได้ ไม่หลุดด้วยนะเนี่ย happy จริงๆเลยอ่ะสร้าง sniper Sniper เอา ไว้สักประมาณตรงเนี้ย อ่ะตรงนี้ไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะ ยิง strong แน่นอนครับเอาเป็นสายกลางเพื่อที่เขาจะได้ต่อสู้พังตัวได้ด้วยแล้วก็มีความสามารถ bouncing bullet ไม่งั้นถ้ามันไม่ใช่ bouncing bullet แล้วก็ผมว่าจะลำบากนิดนึงในการต่อสู้กับ พวกตัวเหล็กที่แบบจำนวนมันมาเยอะๆมันจะไม่เพียงพอแน่ๆพวกตัวสีเขียวหรือสีชมพูอ่ะตอนเนี้ยสองตัวนี้มันเอาอยู่เอาอยู่แบบดีๆเลยอ่ะ นี่แหละ sniper ก็เริ่มมีบทบาทในในในการป้องกันละแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ดีพอนะเนี่ยอุ้ยมันหลุดบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวใกล้ได้ bouncing bullet แล้วถ้าได้ bouncing bullet การป้องกันผมว่าน่าจะดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าโหยแต่น้ำเริ่มถูกใช้ไปบ้างแล้วได้แล้วมั้ง สามพันสองร้อย นี่เออเนอะลืม ลืมเรื่องง่ายๆอย่างนี้ได้ไงกัน โอเคโอเคโอเค <laughs> โอเคครับ ค่อยๆยิงไปด่านนี้ไม่มีทางมาแค่นี้แน่ๆน่าจะหลอกอุ้ยมันมาแค่นั้นจริงๆอ่าได้ bouncing ละ พอได้ bouncing เสร็จผมต้องรีบ up full metal jacket เพื่อเตรียมพร้อมในการที่จะต่อสู้กับเจ้าตัว อึดโอเค ตัวเหล็กที่กำลังจะมาในด่านยี่สิบแปด เห็นนะ sniper มีบทบาทในการทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ถ้ามันมารวมๆกันอย่างเงี้ยยังไงก็เสร็จเห็นนะ Bouncing Bullet นี่เป็น skill ที่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่ามันมีทำการยิงเสร็จแล้วมันก็ชิ่งไปโดนตัวอื่นได้ ทำให้เวลาศัตรูมันบุกมาเนี่ยมันค่อนข้างระดับต่ำ <coughs> ตอนนี้ผมปกติผมไม่ทำนะ แต่ว่าผมเพิ่ม damage เข้าไปเลย เพื่อ แบบให้ bouncing ของมันเนี่ยมีความน่าเชื่อถือในการป้องกันที่เพิ่มขึ้น อือหือ ผมเล็งเอาไว้อะตัวหลักของผมมันคือ sniper มันคือ Super Monkey ในด่านเนี้ย สาย Super Monkey ที่ผมจะเล่นก็ต้องก็ต้องมีสายล่างแน่ๆ เพราะว่าทำให้เขามองเห็นพังตัวละหนึ่ง แล้วก็ <coughs> ถ้าจะให้ดีๆในด่านนี้ผมว่าเราต้องเล่นกับ สายกลางอะนะ เพราะมันตีได้สองมือ มันจะได้ตีได้ทั้งสายฝั่งข้างบนแล้วก็ฝั่งข้างล่างพร้อมๆกันไปเลย ผมว่าจะอัพ ห้าพันห้าร้อย จะได้แบบว่าเร่งเงินขึ้นมาอีกนิดนึง อือหือ ใกล้ละ เอา ห้าพันห้าร้อย ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเสริมการป้องกันเพิ่มขึ้นมาอีก อือหืออือหือเยี่ยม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  การป้องกันที่ผมว่านี้ผมว่าผมต้องเริ่มวาง Super Monkey ได้แล้วเนาะ ทีมเรายังดีตรงที่ว่ามันตีได้ครบทุกรูปแบบ ทุกตัวที่ผมเล่นเนี่ยในอนาคตยังไงก็ตีได้ครบทุกรูปแบบครับ ผมวางตำแหน่งตลกตลกหน่อย เพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวระยะโจมตีของเขามันจะกว้างขึ้น ตรงนี้ไหม เรือดำน้ำมาอยู่นี่แน่ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่พวกเรือดำน้ำหรืออะไรหรอก มันอยู่ที่อัลเคมิสว่ามันระยะมันถึงตรงไหน ถึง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 แบบว่าติ่งติ่งอย่างเงี้ยแหละพอ พอเอาเชมิสได้แล้วเนี่ย เราสามารถวาง Super Monkey ให้อยู่ในระยะของอัลเคมิสได้ก็พอแล้ว อ่ะ วาง Super Monkey ก่อน ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ กำลังดี เดี๋ยวเอา knockback ครับ ถ้าได้ knockback มามันจะช่วยต่อสู้ได้ค่อนข้างโอเค เหตุผลที่ผมวางเรือดำน้ำก่อนก็เพราะว่า ดูว่ามันวาง Alchemist ตรงไหนได้บ้างถ้าไม่ดีจริงๆเนี่ยผมจะได้ปรับตำแหน่งของ Super Monkey ได้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ด่าน สี่สิบ กำลังจะมา ใจจริงผมก็กังวลนะ กังวลมากๆด้วย เพิ่มระยะหน่อย เพราะว่าผมไม่เชื่อเท่าไหร่ว่า มันจะตีพังอะเด knockback ไป knockback ไป ประเด็นอะมันคือหลังจากนี้หลังจากที่เจ้านี่มันพัง โอเค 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 ได้อยู่มั้ง ได้อยู่สิ ได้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 แรม เราชนะด่าน สี่สิบ แล้ว แต่เราจะไปต่อให้ได้ถึงด่าน หนึ่งร้อยกันครับ ไป ได้รางวัลมาเรียบร้อย สบายใจไปเปราะหนึ่ง เดี๋ยวผมมาอัพตัวอื่นต่อ เพราะว่าตอนนี้เราก็ สบายใจไปเปราะหนึ่งแล้วอะเราผ่านด่านสี่สิบได้แล้ว ช่วงนี้จะเป็นช่วงหาเงินเพิ่มขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่ง ด่านนี้ถ้าเราไม่หาเงินด้วย อุ๊ย มันตีไม่พัง มันกลายเป็นสีแดง เดี๋ยวมัน regen ใหม่ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ สบายอยู่ ไหวไหม sniper นายต้องตีให้ดีกว่านี้ ถ้าไม่เป็นไร ถ้าผมอัปเกรดเขาเนี่ย เขาก็จะตีได้ดียิ่งขึ้น shrapnel จะแรงขึ้น ชิ่งไป ชิ่งไป ตัว zebra เนี่ยโดนยิงนัดเดียวพังเลยนะ โอ้โห rainbow มันไม่พังนี่นะสิ แต่ก็อ่อนแอลงไปเยอะมาก ว้ายพวกตัวสีม่วงมันเป็นพังตัว ทนายอ่า hero เรายัง เอ้ยไม่ใช่ Super Monkey เรายังตีไม่เป็น เพราะว่าผมไม่ได้อัพไว้ แต่ก็ไม่เป็นไร ได้เงินมาแล้วกองหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้นะ พยายามอัพหมื่นสามอันนี้ให้ได้ ไหวไหม ไหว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 ขอบคุณ Super Monkey ที่มี knockback มันช่วยผลักไม่ให้หลุด ท่าทางน่าจะหลุดแฮะด่านนี้ โอเค โอเค ไม่หลุด ไม่หลุด แลม แลมเลย ผมว่าเราได้ sniper tier ห้าก่อนแน่ แล้วถ้าได้ tier ห้ามานะ พลังในการป้องกันจะดีขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่า Attack Speed มันสูงขึ้น แล้วก็ตัวมันก็ buff ตัวเองด้วย มันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย อย่าแล้วสีม่วงเหมือนจะหลุด โอ้หลุดแฮะ ผมต้องอัพเจ้านี้ก่อนแล้วเนี่ย ไม่น่าอัพเลยเนาะ ผมแค่ทำให้เขาแบบมองเห็นพังตัวเพื่อช่วยไง ได้แล้ว นี่แน่ ทีนี้ตีเร็วขึ้นครับ อ่า ดูสิครับ การต่อสู้กับเซรามิก มันดูดีขึ้นมาก เดี๋ยว ตอนนี้มีสอง option ที่ผมอยากทำ คือการอัพเงินเพิ่ม หรือ อัพให้ Super Monkey มันเก่งขึ้น มีสองอย่าง แต่ผมดูก่อนว่าการป้องกันมันเป็นยังไง มันยิงแบบฉลาด เดี๋ยวผมลองเก็บเงินไปดูก่อนละกัน ถ้าไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวเราออกมาได้เนาะ ใช้วิธีเทคนิคเดิมๆครับที่เราทำ ถ้าไม่ไหวเราออกจากเกมมาแล้วก็เข้าไปใหม่ ผมว่านินจาถ้าไว้ข้างหลังเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าเราจะเล่นแบบ tier ห้าอะไรเงี้ย tier ห้าสักสายระเบิด หรือว่าจะให้เป็นสาย slow ก็ได้ แต่ตัวเด่นที่น่าจะช่วยเราได้ดีที่สุดในด่านนี้คือ Super Monkey อย่างที่คุย สองหมื่นสามพัน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไม่นานเกินรอแน่นอน มันยิงแบบฉลาดครับตอนนี้ อือหือผลักกลับแล้วก็ฆ่าทิ้งแรมมาก ตัวเซรามิกตอนนี้ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ มัง เยอะเหลือเกิน ไหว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 โอเคเราได้ละ Trade Empire ครับ ไหนๆก็ไหนๆ อัพให้กลายเป็นนี่ไปเลยไปเรือผมว่าปรับเป็น First ดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเสริมความแข็งแกร่งของ Super Monkey ให้เก่งขึ้นได้ละ สองมือนี่กำลังดี เอา แปดพัน ก่อนแล้วเราก็ค่อยไปอัพอย่างอื่นต่อ ช่วงนี้เงินถือว่าดีมากเลย แหม เล่นแค่หกตัวเราก็พยายามคิดวิธีที่จะไปถึงด่านร้อยได้ แต่ผมว่าก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นละ เพราะว่าเราสังเกตนะ เรือบินที่มันบุกเข้ามาตอนนี้ มันยังเป็นแค่โมแอปอยู่ มันยังไม่ใช่ บี เอฟ บี เลยด้วยซ้ำตอนนี้เราต้องเพิ่มเจ้านี่ละ ให้มันบัฟคนอื่น บัฟน้ำยาครับ ถ้าทำเป็น tier ห้าได้จะสวยมาก แต่ไม่รู้ว่าเงินจะอำนวยให้เราหรือเปล่า ต้องลองดู แต่โจมระยะโจมตีของมันนี่กว้างมากเลย ตั้งแต่ตรงนี้มันก็ยิงได้แล้ว อ๋อ ต้องได้รับ buff โอเค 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 ตอนนี้จะเป็นช่วงเก็บเงินรัวๆเลย ไหนต้องยิงให้มัน เออ ถ้ามันเจ็บเร็วก็ยิงดี sniper ได้รับการ buff มาจาก Alchemist ทำให้พลังโจมตีเนี่ยเร็วยิ่งขึ้น เมื่อกี้มันเห็นแป๊บนึงเพราะมันได้รับ buff ไง เพราะฉะนั้นการ buff สำคัญมาก มันจะทำให้ Super Monkey นั้นสามารถยิงต่อศัตรูได้ตั้งแต่ระยะไกล ซึ่งเป็นข้อที่ดีสุดๆ หกหมื่น หกหมื่น ผมว่าคุ้ม ทำให้การ buff มันอยู่ตลอด และการเงินของเรามัน max ละ แล้วตอนนี้ด่านอยู่ประมาณ หกสิบ บี เอฟ บี ทำอะไรเราไม่ได้ ผมว่าเราน่าจะ โอ้แต่ถ้ามันเสริมเหล็กล่ะ อย่างที่เราเห็น เราจะเก็บตังค์ไว้ซื้อ Tech Teller ก่อนไหม แต่ผมว่าไม่จำเป็น ผมว่าการป้องกันตอนนี้ของเรามันสามารถป้องกันได้อยู่ ก็ยังไม่ต้องตื่นตูม เราเล่นอย่างนี้ไปก่อนครับ โอเค ปัง สองหมื่นห้า นี่แหละ เอา หกหมื่น ก่อน แต่ หกหมื่น จริงๆมันก็ มันแค่อยู่ตลอดอะมันทำให้โหดขึ้นตลอดเวลา ถ้าเงินมันเอื้ออำนวยให้เราได้ก็โอเค งั้นเราใช้เทคนิคเดิมครับ เราเก็บเงินไปก่อนแล้วดูว่าจะเป็นยังไง อ่า เทคนิคนั้น เทคนิคนั้น เทคนิคเก็บเงินไปก่อน ตอนนี้เรามีอยู่ สามหมื่นสอง พัน ยิงโปดปาดโปดปาดโปดปาด ยิงติด critical ของ Super Monkey ตัวนี้นี่มันดีมากเลย โอเคครับ โอเค ยังไม่ด่านเจ็ดสิบแต่เรามีเงินเกือบสี่หมื่นผมว่า แต่เทียบด่านเจ็ดสิบมีเงินสี่หมื่นถ้าเรานั่นเราจะซื้อ tier ห้าเจ้านี่ไม่ได้แน่เลย tier ห้าเนี่ยมันเก้าหมื่นเลยอะ เราเก็บเงินไปดูก่อนแล้วกันนะ <laughs> เราเก็บเงินไปดูก่อนแล้วกัน ดีไม่ดีเราจะต้องแบบจบแค่ Super Monkey tier สี่ด้วยซ้ำอะ tier ห้านี่มันก็แพงไปเว้นแต่ว่าเราจะแบบยอมขายตัวอื่นๆอะ ขายเจ้านี่ สองหมื่นเจ็ดพัน อย่างเงี้ยขายเจ้านี่ สองหมื่นสองพัน เงี้ยแล้วก็ซื้อ Super Monkey tier ห้าตัวเดียว ยืนเก๊กเลยไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า จะเก่งพอหรือเปล่า ก็ต้องลองดูครับ อืมมาเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยตอนมันมาเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยนะ sniper จะยิงดีมากเพราะว่ามัน bouncing bullet มันจะชิ่งโดนกันแบบทั่วๆ เงินเราผมรู้สึกว่าถ้าอยากได้ Super Monkey tier ห้าจริงๆอะนะ มันจำเป็นที่จะต้องแบบขาย something ออกไปแน่ๆเลยอะ ไม่เพียงพอแล้วตัวที่ผมเชื่อใจมากที่สุดในด่านนี้ที่จะไปถึงด่านร้อยมันคือ Super Monkey นะสิมันไม่ใช่ตัวอื่นด้วย นี่ขนาดเรา maximize การเงินแล้วนะเนี่ย ยังได้แค่นี้อยู่เลยอะ จะมีหกหมื่นแล้วอะต้องรีบตัดสินใจแล้วนะเนี่ย เทคนิคเดิมอ่าเราเก็บเงินไปดูก่อนดีกว่าว่ามันไหวขนาดไหน ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราค่อยดูว่าใครที่ควรที่จะอัปเกรดตัวขึ้นมา ผมรู้สึกว่า sniper เนี่ยมันเน้นยิงไปที่เซรามิกเป็นพิเศษเหมือนกันนะเหมือนมันรู้ว่าคนที่แข็งแกร่งหรือว่าคนที่สามารถสร้างปัญหาให้กับเราได้มันคือเซรามิก มันก็ฉลาดเลือกเป้าหมายที่ยิงเหมือนกันนะ เนาะผมรู้สึกเฉยๆนะว่ามันยิงเซรามิกก่อน พอพังปุ๊บเนี่ยมันหันมายิงเซรามิกก่อนแล้วมันค่อยกลับไปยิง strong ต่อมันเหมือนมันรู้อะว่า ปัญหาที่แท้จริงในเกมนี้มันคือตัวอะไร ฉลาดดี เมื่อกี้ด่านกองเซรามิกยังทำอะไรเราไม่ได้เลยต้องขอบคุณ sniper ที่ได้รับ buff จาก Alchemist โอเค อย่างที่ผมบอกผมเก็บเงินไปดูก่อนว่ามันสามารถแบบ ไปได้หาเงินได้ถึงเท่าไหร่กัน ตอนนี้ผมมีเกือบนี่ถ้าสมมติว่าผมมีอยู่ สองแสนสองแสนหนึ่งผมสามารถที่จะซื้อ Super Monkey tier ห้าได้เลยแสนหนึ่งขาดอีกประมาณสามหมื่น ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เงินน้อยๆนะ อย่างที่บอกเก็บเงินไปดูก่อนผมไม่ชัวร์ว่าเงินเนี่ยมัน มันจะมันจะได้ถึงเท่าไหร่อะไรยังไงกันแน่ เพราะว่าถ้าผมไม่คิดมากเนี่ย ตอนนี้ผมสามารถซื้อ buff ได้ตลอดเวลาได้แล้วนะเนี่ย แต่อย่าลืมว่าเราต้องเอาเงินไปลงกับอย่างอื่นอีก เรือดำน้ำตัวนี้นี่หงอยเหงา อยู่คนเดียว <laughs> ไม่ค่อยได้ตีสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ทำหน้าที่ แต่ผมก็โอเค ถ้าเงินเหลือหน้าที่เขามาแน่ นินจาด้วยนะ นินจาด้วย ถ้าเงินเหลือ ผมว่านะ ถ้าการป้องกันมันประมาณเนี้ย เราอาจจะต้องเสริม Super Monkey ขึ้นมาก่อน เพื่อเสริมพลังในการทำลายให้ดีกว่านี้ รู้สึกว่ามันขาดขาดอยู่ มันขาดขาดอยู่แล้ว มันกำลังจะมาละ ซี โอ เอ็ม จี ครับ เรือบินตัวสีเขียว ที่ข้างในมี บี เอฟ บี อยู่ สี่ ตัว และข้างใน บี เอฟ บี แต่ละตัวก็มี โมแอป อยู่ สี่ ตัว ข้างใน โมแอป ก็จะมีเซรามิกอยู่ สี่ ตัว มันคือกองเซรามิกกองหนึ่งเลยอะ จะไหวไหมนะอ่ะ ผมอัพเจ้านี้แล้วกัน เสริมนิดนึง ให้มันเก่งขึ้นหน่อย ตอนนี้พลังในการทำลายของเขาได้สูงขึ้นแล้ว อืม ละลายไหวไหม ไหวนะ โอเค อ่ะ ผมตัดสินใจละ เอาเชมิสนายอยู่ในระดับแค่นั้นพอ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรด Super Monkey ให้กลายเป็น tier ห้าครับ เท่านี้พลังในการทำลายก็สูงขึ้นมาก ค่อนข้าง ค่อนข้างมั่นใจว่าจะสู้ได้หลากหลาย ช่วงนี้จะเป็นช่วงเก็บเงินอีกรอบหนึ่ง ดูว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะ แต่นี้อย่างที่บอกขนาดผมเอาแบบการเงินแม็กซิมัมเต็มที่แล้วอะยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ พอ Super Monkey มันได้รับ buff นี่วงมันกว้างเอาการเหมือนกันนะ เนี่ยฮะนะ กว้างดีชอบ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้จริงๆนะ เอาชีวิต tier ห้าเนี่ย ถ้าเงินมันอำนวยนะ อยากได้มากๆโอเค มันยิงเซรามิกแทบจะไม่แตกเลยนะ sniper ตอนเนี้ย แต่ไม่เป็นไร เรามี Super Monkey คอยละลายให้ Super Monkey ตอนนี้นี่ทำหน้าที่ได้แบบ โอเคมากๆเลย ทำ damage ได้ค่อนข้างดี อืม สมกับชื่อคลาร์กเคนนะ ซูเปอร์แมน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาแล้ว มันโดนนิดนึงเพราะว่าได้รับ buff อยู่หรอ อ๋อ ตัวมันใหญ่ มันเลยตีถึง อุ้ยพังเร็วอยู่นะ แต่ถ้ามันเสริมเหล็กล่ะ ถ้าเป็น ซี เอ็ม จี เสริมเหล็กล่ะ ในด่าน เก้าสิบเจ็ด อย่างเงี้ย จะยัง จะยังแข็งแกร่งอย่างนี้อยู่หรือเปล่า ก็ต้องดูกันต่อไป ผมว่าด่านนี้เราเน้นไปที่ Super Monkey ดีกว่า แต่ผมจะพยายามเอา permanent ให้ได้ buff ติดตลอดกาล ทีนี้ก็จะเก่งตลอดเวลา ไม่ต้องแบบว่าเป็นแค่ช่วงเวลานี้ฉันเก่ง อีกช่วงหนึ่งฉันไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ค่อนข้างแพงนะ ถ้าสมมุติว่าเราได้อย่างอันนี้มาก็ดีเหมือนกัน ห้าหมื่น ลองเก็บเงินดูก่อน ลองเก็บเงินดูก่อน ใจมันเหมือนว่าต้องมีเรือดำน้ำอะ ปกติอะ tier ห้าจะซื้อได้มากกว่านี้นะ แต่ว่าตัวที่ผมเลือกใช้อะมันดันเป็น Super Monkey ที่ราคาสูงถึง เก้าหมื่น เนี่ย มันก็เลยแบบ เหมือนซื้อได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันเหมือนมันสำหรับผมมันยังไม่ดีพอเนี่ย มันยังไม่ดีพอ และด่าน เก้าสิบ ใกล้จะมาละ ผมว่าอาจจะต้องเอาเป็น เรือดำน้ำ tier ห้าแทนให้มี First Strike Capability น่าจะช่วยเสริมพลังในการทำลายได้ดีกว่า อ่ะ จัดไป เอาเป็น twin gun นะ long range ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ อ่า แล้วเราก็จะเสริมนินจาขึ้นมาอีก แต่จริงๆอ่ะนินจาผมไม่อยากให้อยู่มันให้มันอยู่ในแบบระยะการ buff เลยครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในระยะการ buff เนี่ย มันจะไปแย่ง buff มันจะไปแย่ง buff เอา แย่ง buff ของอัลเคมิสเนี่ย มันจะไปแย่งเจ้า Super Monkey Super Monkey จะเหงาเหงาหน่อย จริงๆถ้าเราขายตัวนี้ก็ดีนะ แต่ว่าเราเอาเงินไง โจมตีเข้าไป สองมือ สองมือประกบ สวยงาม โอเค ด่าน เก้าสิบสาม ผมว่าพวกตัว ซี เอ็ม จี ไม่น่ากลัวแล้ว เพราะว่าเรามีเจ้านี่อยู่ มันจะบอม บอม missile ใส่ มันจะพังทันทีเลยครับ อืม ผมว่าสบายอยู่ อ่ะ ผมสร้างนินจา แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ผมเอาไว้นอกระยะของ เจ้าอัลเคมิส เพราะว่านินจาตัวเนี้ยผมไม่ได้คิดจะให้มันได้รับ buff อะไรทั้งนั้น หน้าที่ของเขาคือการ slow อันนี้ก็ดีนะ เออ ได้อันนี้มาผมก็ happy อยู่ ทีเนี้ยเราได้รับความสามารถ slow ซึ่งไม่ใช่แค่ slow ครับ แต่ว่าตัวที่โดน slow เนี่ยออกมาจะอยู่ในสถานะบาดเจ็บตั้งแต่แรก แบบเจ็บ stage หนึ่งใช้กระดาษร้อยยังได้เลย เดี๋ยวเราใช้สิ่งนั้นนั่นแหละ ด่านนี้ ดี ดี ที กำลังจะมา แต่ผมเชื่อว่า ดี ดี ที ไม่น่าจะทำอะไรเราได้ เพราะว่า ดี ดี ที มันจะโดน missile ถล่มใส่พังไปเลยครับผม เราต้องมาสู้กับกองเซรามิกต่างหากล่ะ แต่กองเซรามิกโดน Super Monkey ละลายทิ้งเรียบร้อย <coughs> เซรามิกนี่แหละที่จะเป็นปัญหาในเกือบจะทุกๆเกม หลายคนอาจจะคิดว่าเรือบินมันเก่ง เฮ้อ กองเซรามิกที่หนามากๆอันนั้นน่ากลัวมาก และเรือบินมันก็มีเซรามิกอยู่ข้างในทุกตัว ก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้กันนะ ผมว่าเอาอยู่ <coughs> เฮ้ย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 ต้องเอาอยู่ โอเคได้อยู่ ด่านนี้มันจะมาแบบเสริมเหล็กสองตัว ผมยิง First Strike ทิ้งไปก่อนหนึ่ง เพื่อให้เหลือแค่ตัวเดียว ผมมีเงินไม่พอที่จะซื้อแฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอจะด่านเก้าแปดเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้สิ่งนี้นิดนึง จริงๆไม่ต้องก็ได้เนาะ ใช้ดีกว่า ใช้ดีกว่า เพื่อทำให้ตัวที่มันออกมาเนี่ย มันบาดเจ็บเนี่ย มันบาดเจ็บตั้งแต่แรกเลย อ่า แล้วก็โดน missile First Strike ยิงใส่ มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขนาดยิงไปแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันยังเยอะอยู่ แต่ว่าเรายังมีท่าของ Super Monkey ระเบิดได้ ด่านนี้ก็เป็นหนึ่งในด่านที่ผมแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ด้วย ระเบิดไปก่อน อ่อนลงเยอะ อ่อนลงเยอะ บอกเลย โอเค ผมขายเจ้านี่ได้ละ ผมไม่ได้สนใจแล้วไง <laughs> โอเค พอมันจะพังหมด ผมจะบาดเจ็บ ผมจะบาดเจ็บเจ้านี่ตั้งแต่แรกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออกมาในสถานะบาดเจ็บทันที เพราะมันโดนนินจาตัวเนี้ย สโลว์ แล้วก็ทำให้บาดเจ็บ สวยนะ ใช้ได้อยู่ ขอแค่ให้มันยิงให้เจ้าเนี่ยเกือบพังก็พอ แล้วผมใช้ First Strike Capability ปิดเกม สวยงามมาก ใกล้พังสุดๆแล้ว ปัง โอ้โห ผิดจังหวะนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้รับรางวัลจากการผ่านด่านร้อยได้เป็น Insta Monkey Ice Monkey ศูนย์สามหนึ่ง นั่นเอง ได้ tier สามมาผมถือว่า happy นะ ไม่น่าเกลียด แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน คิดถูกจริงๆเลยที่ผมแบบตัดสินใจแบบขายไปโจมตี สบายอะ ตอนที่แบบอยากจะย้ายนินจากลับมาอยู่ใกล้ๆเพราะมันจะได้รับ buff ไง รับ buff ตลอดกาลด้วย รับ buff ตลอด อยู่ตลอดแบบนี้นี่ใครๆก็อยากได้ครับ สวยงาม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเยอะจังเลยครับ เรือบินมาเยอะก็จะโดนเยอะอย่างนี้นั่นแหละ <laughs> แต่ที่เหลือนี่นะสิ แข็งแกร่งซะเหลือเกิน <coughs> เดี๋ยวจบด่านนี้แล้วผมพอก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมปวดห้องน้ำมากๆเลย เราต้องไปเข้าห้องน้ำนะ ผมก็ไม่อยากแบบค้างเอาไว้อย่างนี้ด้วย เพราะผมกลับมาผมเชื่อ ถ้าผมไม่ได้ควบคุม ทีมเราต้องแพ้แน่ๆ พอละ โอ้ยทุกคนปวดห้องน้ำมากเลย ต้องรีบปิดคลิปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่นในครั้งนี้นะ ก็หวังว่าจะได้รับความสนุกสนานกันอย่างเต็มที่และทั่วทั่วนะคนสำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ หก ตัวผ่านมาถึงด่านร้อยได้ ผมถือว่า happy มากๆ ต้องขอขอบคุณทุกๆตัวที่เราเลือกลงมา ทุกตัวมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีหน้าที่ที่ดีในแต่ละตัว บางตัวให้เงิน บางตัวแข็งแกร่ง บางตัวต่อสู้ บางตัว buff ทุกอย่างมัน make sense ในทุกอย่างที่เราเล่นกันไปครับ ไปแล้วดีกว่า ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมจะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมอาจารย์นี่ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ ปวดห้องน้ำมาก สวัสดีครับผม